สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอาเซียนกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ทางเพจอาเซียนฟุตบอลโพสต์รูปภาพทีมยอดเยี่ยมของรายการ AFF Suzuki Cup 2020 โดยมีผู้เล่นไทย ห้า คน ทีมอินโดนีเซีย สาม คน ทีมเวียดนาม สอง คน และทีมสิงคโปร์ หนึ่ง คนนะครับ สำหรับผู้เล่นทีมชาติไทยนั้นก็มีธีรศิลป์แดงดานะครับในตำแหน่งกองหน้า Chanathip Songkrasin ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก Phitiwat Sukjitthammakul ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ Narubadin Weerawatnodom ในตำแหน่งแบ็คขวา และ Kritsada Kaman ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับ ส่วน Head coach สำหรับทีมยอดเยี่ยมก็คือ Mano Polking นะครับ จากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็มีแฟนบอลชาวอาเซียนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลย เราไปฟังกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ มาคอมเมนต์ว่า ทำไมเวียดนามมีผู้เล่นแค่สองคน มันไม่ยุติธรรมเลย ควรจะมีผู้เล่นมากกว่าหกคนที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทำไมไม่มีผู้เล่นชาวมาเลเซียสักคนเลย ผู้ดูแลเพจนี้รู้สึกมีความสุขที่เห็นเราถูกอาเซียนหัวเราะเยาะจากมาเลเซีย และแฟนบอลชาวอินโดนีเซียคนต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อัสนาวีดีกว่านฤบดินทร์ และก็ได้มีคนมาตอบกลับว่านฤบดินทร์เคารพผู้ต่อสู้ อัสนาวีได้สร้างความอับอายเมื่อเขาล้อเลียนการยิงจุดโทษของผู้เล่นสิงคโปร์ นฤบดินทร์เล่นอย่างสงบแต่อยู่ภายใต้การควบคุม ขณะที่อัสนาวีเล่นอย่างบ้าคลั่ง จะบอกว่าอัสนาวีดีกว่านฤบดินทร์ได้ยังไง ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวเวียดนามมาบอกว่า พวกคุณขาดผู้เล่นที่ดีที่สุดของไทยคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นที่เขาบอกนะครับ ก็คือผู้ตัดสินเล็กแรกที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมการเพียงพอ เรามั่นใจว่าครั้งต่อไปจะดีกว่านี้ ยินดีกับประเทศไทยที่ได้แชมป์ คุณคู่ควรที่จะเป็นแชมป์จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับ การเลือกทีมที่ดี พวกเขาดีในตำแหน่งของพวกเขาจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นแฟนบอลคนต่อมานะครับ มาบอกว่า ได้โปรดช่วยใส่ชื่อนักเตะของมาเลเซียบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ โอเค มันเป็นทีมที่ดีจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับ ผู้เล่นของเราอยู่ระหว่างการพักฟื้นเนื่องจากความผิดปกติทางเทคนิคที่ค่อนข้างรุนแรง เดี๋ยวเราจะตามไปแต่ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ลองนึกภาพว่านี่คือทีมที่เป็นตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เผชิญหน้ากับทีมใหญ่อย่างญี่ปุ่น อิหร่าน และเกาหลี พวกเขาสามารถแข่งขันได้อย่างแน่นอนจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไม่มีนักเตะมาเลเซียมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับ อยากเห็นทีมนี้เล่นด้วยกันจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าผู้เล่นทั้งหมดในทีมนี้สามารถเอาชนะบราซิลได้อย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับ รายชื่อผู้เล่นควรมีแค่ไทยและอินโดนีเซียเท่านั้นจากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวมาเลเซียมาบอกว่าเอากวงไฮออกไปซะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ว่า และผู้ตัดสินที่ยอดเยี่ยมคนนั้นก็คือผู้ตัดสินจากกาตาร์คนนั้น คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อมานะครับฉันว่ากัมพูชาดีกว่าพิธิวัฒน์และงอกไฮดีกว่าเดวังกาจากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นแฟนบอลคนต่อมานะครับมาบอกว่าชินไตยองเก่งกว่าโพกินเพราะโพกินสร้างทีมไม่ได้มาจากศูนย์มีผู้เล่นไทยหลายคนเช่นชนาทิพย์ธีรศิลป์ธีรทรนฤบดินทร์พวกเขามีผู้รักษาประตูและอื่นๆอีกมากมายซึ่งมีประสบการณ์ ในขณะที่ชินไตยองสร้างทีมจากศูนย์ ผู้เล่นเกือบทั้งทีมอายุน้อยมากและมีประสบการณ์เพียงเล็กน้อยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามเสียตำแหน่งผู้เล่นตัวรับไปจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับแอดมินเพจเลือกแต่ผู้เล่นไทยหรือนี่ฮ่าฮ่าฮ่าจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับ หวังว่าฮวนดุกจะเล่นให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามมาบอกว่า ไทยแลนด์พวกเขาควรขอบคุณผู้ตัดสินเพราะผู้ตัดสินเก็บคลีนชีทไว้ให้พวกเขา ผู้ตัดสินทำถ้วย เอ เอฟ เอฟ สกปรกถ้วย เอ เอฟ เอฟ เป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการเดียวในโลกที่มีคนตาบอดเป็นผู้ตัดสิน ประเทศไทยได้เปลี่ยน เอ เอฟ เอฟ ครับเป็น เอ เอฟ เอฟ วอลเลย์บอลครับโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ตัดสินที่ตาบอด ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ยังเป็นของชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ไว้ว่ากวงไฮและฮวนดุกควรอยู่ในเคลีกหรือเจลีกเป็นอย่างน้อยหรือไปไทยลีกเพราะวีลีกจะกักขังอนาคตของพวกเขาจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้าดูจากสถิติแล้วสุภโชคควรได้รับการแทนที่ของกวงไฮมากกว่าแอดมินอาจจะกลัวว่ามีผู้เล่นไทยเยอะเกินไปฮ่าฮ่าฮ่าจากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาบอกว่าฉันไม่คิดว่าแดงดาจะมีชื่ออยู่ในทีมด้วยเขาควรถูกแทนที่ด้วยฟานดี้จากสิงคโปร์และก็ได้มีแฟนบอลมาตอบกลับว่าฉันชอบเขานะแต่ฉันก็ยังคงคิดว่าแดงดาดีกว่าจากอินโดนีเซีย และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ